มีรถเก๋งตัดราคามาอีกแล้วครับลูกค้าผ่อนถูกนะคันนี้ ตัวนี้จะเป็นปี 2016 นะครับ 1.2 E Sport Tech นะครับลูกค้า ด้านหน้าหน้ากระจังจะเป็นโครเมียม ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจน มีไฟ daylight นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ daylight ส่วนตัวล้อรถก็จะเป็นขอบ 15 TE 37กระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นพับไฟฟ้า ส่วนด้านท้ายเนี่ยของแท้เดิมๆนะครับ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ข้างในก็จะเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์หน้าจอวิทยุเป็นทัชสกรีน 7 นิ้ว ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเริ่มอยู่ที่ 229,000 บาท ตอนนี้ตัดราคาลง 30,000 นะลูกค้านะ เหลือ 199,000 บาท ผ่อนเดือนละ 3,400 ลูกค้า ผ่อนเดือน 3,400 ก่อนแวต 7%ทำโปร 500 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภาษีพรบมีให้ครบนะครับ ลูกค้ารีบมาครับ มีปัญหาเรื่องการออกรถ ลูกค้าโทรหาพี่หนุ่มนะครับ เยี่ยมครับสวัสดีครับ